สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการลงดันนะคะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ลงดันที่ไม่ได้ทำนานมากเนาะอ่าหลายๆคนอาจคิดถึงนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยผู้สนับสนุนใจดีของเราจาก Richman Shop นะคะ เติมเร็วเติมไวเติมเงินต้องที่ Richman Shop เนาะพบกับโฆษณาได้เลยค่ะ เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม คุ้มกว่าเติมเองได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เติมเพชรใหญ่ทักไลน์แอดมินรับส่วนลดเพิ่ม เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น และนี่นะคะเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ จากทาง Richman Shop นะ ถ้าใครนึกถึงร้านเติมเกมต้อง Richman Shop นะคะ ติดต่อไปได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่ะ วันนี้ดันที่เราจะพากันมาลงให้ดูนะคะ นั่นก็คือดันตรงนี้นะคะ นั่นก็คือดัน Forgotten Temple ชั้นหนึ่งนะ หรือว่าดัน หนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเองเนาะ ซึ่งใบดันนะคะจะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า จะเป็นรูปร่างเป็นใบสีแดงแบบนี้นะคะ Mastercard Forgotten Temple บี หนึ่ง เอฟ นะคะ โดยเราจะลงทั้งหมด สิบ รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของกันว่าของในดันนี้มันจะยังดีอยู่หรือเปล่าอะไรยังไงเนาะ แต่ส่วนใหญ่ดันนี้ก็จะเน้นเป็นพวกหินแดงนี่แหละ ที่ยังพอแบบ พอปล่อยลงในตลาดได้เนาะ แล้วช่วงนี้ก็มีกิจกรรมแลกหินฟินเวอร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไปแลกได้เช่นกันเนาะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาลงดันกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ภายในดันก็ดูเป็นซากปรักหักพังเก่าๆเนาะ เออ อันนี้เลลงให้ดูเฉยๆนะรอบเดียว เบบี้บอกว่าสวัสดีคนดูคลิป เออ ใช่ใช่ใช่โอ้ monster ตัวนี้ก็คือแบบเหมือนเอเลี่ยนอะเหมือนเอเลี่ยนแบบระยะเล็กนะคะ ต้องค่อยๆเข้าไปก่อน แต่มันอาจจะช้าหน่อยนะ ถ้ายังไม่ได้แปลงแบทสามเนาะ แต่จริงๆแบทสองก็จะเหมาะกับการตีบอสมากกว่า แต่แบทสามมันก็คือมันจะกว้างนะคะ ตีโดนหลายตัว ดันนี้ของก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะอะไรมากเนาะทุกคน มีแค่นี้นิดหน่อยก็ลงได้แล้วนะสำหรับเลเลว่านะคะ เออลืมบอกเลยว่าเลไม่ได้ใช้ mage ลงนะ ไม่ได้ใช้ wizard ลงนะคะ อันนี้เป็น Dark mage เนาะก็สนุกดีทุกคน อันนี้เป็นเอเลี่ยนรุ่นใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย มาถึงห้องนี้นะคะ เขาก็จะให้เราสู้กับบอส มีบอสตัวหนึ่งเกิดมาเลยนะ สมัยก่อนตรงเนี้ยมันจะมีแท่นเรืองแสงยิงแสงใส่เราครั้งเดียวตายเลยนะ เออ สมัยนี้ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เล่นง่ายนิดหนึ่งนะ สบายๆ ชิวๆนะคะ นี่อันนี้เปิดแบทสองตีเลยนะ พอมาถึงตัวเนี้ยเหมือนต่างจากโลกที่แล้วเลยทุกคน มันไม่เหมือนเอเลี่ยนละ อันนี้เหมือนจิงโจ้ที่มันแบบกลายพันธุ์นิดหน่อยอะไร ดูน่ารักมากกว่า ดูไม่น่ากลัว อันนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงทุกคน อันนี้มันสัตว์อะไรวะ นี่พอใช้แบทสามตีหมู่เนี่ยก็ ทำให้เราเคลียร์ได้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีจิงโจ้นิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแค่นั้นเลย แล้วก็ตัวใหญ่สีน้ำเงิน แต่สีน้ำเงินกับสีเขียวเข้ากันมากอะตัวสีน้ำเงินแต่ยิงไฟฟ้าเป็นสีเขียว แล้วก็มาถึงบอสแมวนะทุกคน บอสแมวมันใช้กงจักรเหรอชาคามหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตีกำแพงช้ามากทุกคน อาจจะต้องพัฒนาโอฟให้เยอะกว่านี้ ตีกำแพงช้ามาก แล้วก็มาถึงตัวที่มันแข็งเป็นหินเนาะ อันนี้คือต้องตีทีละ wave อะไม่งั้นไม่เกิด จริงๆอยากให้มันเกิดมาพร้อมกันทีเดียวเลย ตีกำแพงอีกแล้ว ต่อไปห้องรองสุดท้ายแล้วปะเอ๊ทุกคน ห้องรองสุดท้ายละ เราใกล้ได้ตีบอสละ บอสจะมีทั้งหมดสาม part เนาะ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกันอะออกมาสาม wave นะคะ ทีละตัว มา เข้าไปคุย ตอนนี้ก็คือตีกำแพงเข้าไปก่อน นี่นะคะ เป็นบอสตัวแรกที่เราตีเนาะออค่า The Origin มาตัวที่สองโผล่มานะคะ ออค่า The Destruction นะคะทำไมย้ายมา Dark Mage ครับ ก็ไม่เชิงย้ายค่ะ มาเล่นเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไปเป็นสิบคลิปแล้วนะคะ แค่เบื่อเธอ skill มันสวยดีนะคะ สวัสดีคุณ เอฟ โฟร์ ด้วยนะ ตัวที่สองผ่านไปนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะออก้า The Rune นะคะ เย่แล้วตีบอสได้กล่องได้เกลือนะคะ ได้เกลือ นี่นะคะ เราก็จะวนแบบนี้ไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราได้ของเท่าไหร่เนาะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ครบ สิบ กล่องกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนหลังจากครบ สิบ รอบนะคะ เดี๋ยวเราก็มาสรุปผลกันเลยนะ เลอาจจะไม่ได้ดูราคาตลาดให้นะคะ เพียงแต่ว่าเลมาสรุปจำนวนหินให้ดูเฉยๆเนาะ อ่า ว่าได้อะไรกันไปบ้างนะ หินฟอสนะคะ ประมาณ เอ่อ สิบสาม ก้อนนะคะ แล้วก็หินแดงนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ก้อนนะคะ นี่นะคะ ก็ที่พอขายได้ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคน มันอาจจะไม่ได้มากได้มาย แต่ว่าเราก็คือเผาใบดันอะไปตามที่ตัวเองหามาได้อะอ่า ก็คือเลยไม่ได้ใช้เจมลงเนาะ เลยใช้ใบดันในการลงนะคะ มันก็เลยแบบไม่ได้ไม่เสียอะไรมากมายนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้เลยทำคลิปลงดันอีก ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะคะ ว่าเพื่อนๆไปลงมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมแฟนเพจของเลซี่ด้วยนะคะ จะครบ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ